สามหน่วย
ได้ก่อแม่
สองหน่วยนี่ก็
เออ มันหนักมัน เนี่ยตัวตัวอยู่กลางนี่ก็หนักคือกันเด้นี่แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกว่านี่
ใช่แน่นอน
<laughs>
มันเกือบถึงสิบหน่วยได้ของ
ตัวอยู่ในกลางกันบ่ เออ หนักหนักหลายจนได้หาไม้ค้ำ ปาดโธ่
โอ้สามหน่วย
ไม้ค้ำแม่สูงโพดแล้วว่า ค้ำสูงปานนั้นมันสิหักเด้ สี่หน่วยก็หนักบ่ มันฮอดพื้นเลยเด้ <laughs> พอดี หาไม้ค้ำไว้ <laughs>
เปลี่ยน
อืม นับเบิ่งแล้วได้ ร้อยลูกได้อยู่
นี่บ่
<laughs> นับเบิ่งแล้วร้อยลูก
มันเคยเป็น
อา
รกเล็บม่วง
มะม่วงพันธุ์หยังก่อแม่
โอ้โห มันยังบ่
อืม
รก หลักๆที่ใต้แห้งดกเดี๋ยวว่า ที่หาปวดเท่านั้นเลย กินของนี้
อืม ต้นนี้น่ะ
นี่ตัวเดียว
เออ
มันนั่นเป็นเรื่องเป็นบ่เท่าไหร่หรอก
ต้นนี้ตอนออกดอกคือจั่งมันทรงสิหลายอยู่
มันจะจับ
หล่นถิ้มเบิด
จับ มันจะหนัก